สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราครอบครัวสายเลาะครับ วันนี้พวกเราจะมาตกปลากันที่ชลประทานบ้านเราเองนะครับ
ดูนะครับว่าจะได้ตัวกันหรือเปล่า วันนี้มาด้วยยานพาหนะคู่ใจของเด็กๆครับ
อายานี่บอ
จักรยาน อันนี้วิว ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับ ดูวิว ชลประทานหนองสองห้องนะครับ อืม บรรยากาศ เหมือนเดิมครับ สวยมาก ต้องติดตามกันดูว่ามีจะมีตัวหรือเปล่า ไปกันแล้ว พิธีนะครับ ดูซิจะได้หรือเปล่า อือหือ วันนี้คาดว่าน่าจะได้ปลาอะไรครับพี่ที
ท่อนครับ
ปลาช่อนตัวใหญ่ๆหรือตัวเล็กครับ
หน้าเส้นกลางครับ
เลยครับ เอาให้ได้นะครับ สู้ๆครับ ตอนนี้เราจะไปดูจานเทนนะครับ ขยะค่อนข้างเยอะนะครับ มาแล้วก็ช่วยช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ กินแล้วก็ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางครับ เป็นยังไงครับ หาตัวต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้โดนขอให้ได้ไซส์โตๆใหญ่ๆ